อัดคลิปหรือยัง โอเค สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผมก็กาพี Channel วันนี้เราจะมาสอนทำ หน้าปกคลิปกันนะฮะโอเค ขั้นแรกนะเข้าที่วิดีโอของเรานะฮะ นี่นะครับ พอมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราจะเลือกเปลี่ยนปกคลิปนะครับ ก็ให้เราเข้าแอปที่ชื่อว่า YouTube Studio นะครับ แอปนี้ เข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วปุ๊บก็เลือกวิดีโอนะฮะ โอเค เลือกวิดีโอ เลือกวิดีโอของเรานะครับ พอเลือกวิดีโอเสร็จก็เลือกอะไรว่าเราจะเปลี่ยนอันไหน สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนอันนี้นะฮะ แล้วผมก็จะกดตรงนี้ตรงที่มันมีรูปดินสอนะฮะแล้วกด ดินสออีกที แล้วนี่นะฮะมันก็จะมา อันนี้มันก็จะเลือกให้เราแล้วนะฮะแล้วเราก็สามารถกดที่เปลี่ยนเพื่อ เลือกไอ้พวกนี้ในอะไรพวกนี้ได้เลยนะฮะ โอเคก็แค่นี้แหละไป